โอ ละนอ นวลนวลเอ่ย สาธุเด้อสาธุเด้อข้าจะนบนอบนิ้วละคุณแห่งอาจารย์ขอให้เป็นสะพานเที่ยวปองเดินจะข้าข้างพร้อมกับคุณสามเจ้าพาไต่มาตุ่มตอมขอให้มาซอยป่องตัวข้าเมื่อโอลำฝูงหมูคุดนาคน้ำพื้นแผ่นธรณีคุณภาษีอริยธรรมให้พำกันกมากรรมกับทั้งเทวาพร้อมอินพรหมมาฝ่าหอผู้ข้าขอนอบน้อมถนอมไว้ใส่เสียนพร้อมกับอินตาเจ้าจตุลาทั้งสี่ขอให้มาเหลี่ยมกลุ่มตัวข้าสิโอลำพร้อมทั้งคุณเจนแจวนางเอกเมฆลาคุณพระพรศาสถาทำให้คำกันขมากำผู้ข้าก็ย่อมือน้อมเนื้อหัวบนกระหม่อมขอให้มานั่งล้อมตัวข้าอย่าสว่างอย่าสู่ได้ลงหนังลงหน้าสมองข้าตื่นมอขอให้ไหลดังน้ำนาทีกวางเวินวัง ยามเมื่อผู้ขาร้องให้เสียงอ่อนน้อยดีอย่าได้มีแข็งเขินระวังลำตึงหันขอให้สมพรค่ะภาวนาเมื่อทุกตาให้พัญญาก้องแก้วลำแล้วให้เจอจาม โอ้ยละน้อ นวลนวลเอ้ย เปิ้นเวินเอ้ยแก้มเจ้าเปิ้นเวินขั้นมันแม่นของเพิ่นให้เจ้าเวินไปไกลไกล ขั้นบ่แม่นของไผ่ให้เจ้าไหลมาเวินบนตะลิงสีเนินเนินทางบ้านน้อง โอ้ยละน้อ นวลนวลเอ้ย แม่นว่าเด้ใจ ฟังคำเบาเอากะเน้นดีกว่าว่าจะผู้ยิ่งสิ่งยิ่งสั่งยิ่งเสีย